สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มองโลกแบบวิกรมนั้นวันนี้นำเรื่องของประเทศญี่ปุ่น มาพูดคุยกันนะครับ อดีตไทยนั้นกับญี่ปุ่นนั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากเราถือว่าเป็น ทั้งพันธมิตร เป็นทั้งผู้ถือหุ้น แล้วเป็นทั้งคนที่จะก้าวไปสู่อนาคตด้วยกันครับจากสถิตินะครับของการทำมาค้าขายของคนญี่ปุ่นในประเทศไทยนั้นเราคงจะเห็นนะครับว่าการจะฟ้องร้อง การจะมีปัญหากันในศาลหรือมีปัญหากันเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนั้นถือว่าต่ำที่สุดครับ คนญี่ปุ่นนั้นเป็นชนชาติที่อดทนนะครับ เป็นชนชาติที่มีปัญหาแล้วก็จะพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยกันวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นนั้นเขาก็นับถือศาสนาพุทธนะครับสายซินโตซึ่ง คนไทยนั้นก็นับถือศาสนาพุทธตรงนั้นเป็นพื้นฐานที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นลึกซึ้งแล้วก็พัฒนาไปก้าวไกลกว่าที่คิดนะครับฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนั้นจึงไม่น่าแปลกนะครับว่าถึงกว่า600ปีแล้วเรายังไม่เคยขัดแย้งเรายังร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีทีเดียววันนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่าชาวญี่ปุ่นที่ลงทุนในประเทศไทยนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับถัวเฉลี่ยแล้วมีความสำเร็จมากกว่า 95% ทีเดียว 95% ของความสำเร็จของคนญี่ปุ่นในประเทศไทยนั้นทำให้หอการค้าญี่ปุ่นในประเทศไทยนั้นกลายเป็นหอการค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวสิ่งที่ถือว่าเป็นตัวจักรสำหรับขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนั้นก็ยังต้องบอกนะครับว่าชาวญี่ปุ่นนั้นเป็นนักลงทุนเบอร์หนึ่งของโลกมาตลอดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ยี่ห้ออะไร หรือมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรก็ผลิตในประเทศไทยทั้งสิ้นและประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นฐานการผลิตของญี่ปุ่นที่ส่งออกไปสู่ทั่วโลกที่ใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งเลยทีเดียวญี่ปุ่นนั้นเจริญด้วยเทคโนโลยีเจริญด้วยการตลาดแล้วก็เจริญด้วยเรื่องของการบริหารจัดการ ผมรู้สึกนะครับว่าบริษัทญี่ปุ่นนั้นมีการบริหารจัดการที่ดี คนไทยสามารถทำงานในโรงงานเหล่านี้ได้ดีมาก ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ตั้งแต่อดีตการมาถึงปัจจุบันนั้นดีมาก แล้วเรากำลังมองนะครับว่าในอนาคตนั้นเราจะร่วมมือกับญี่ปุ่นอย่างไร เพื่อที่จะก้าวไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องของการวิจัยและค้นคว้าไม่ใช่แค่เรื่องสายการผลิตอย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของญี่ปุ่นกับไทยในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เราจะคุยกันต่อเรื่องของญี่ปุ่นในคราวหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ